สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ มาพบกับช่องนายน้อยนานาสาระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ตรงกับวัน อังคารนะครับตรงกับวันอังคาร ที่สิบแปดตุลาคมนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมบอนสีอีกเช่นเคยนะครับ นะครับก็มาพร้อมกับ อากาศ นะครับลมเย็นมาเลยนะครับ ครับ ท้องฟ้าก็ ไม่มีเมฆเลยนะครับท้องฟ้า นะครับแดด สดใสแดดเต็มที่เลยนะครับ นะครับท้องฟ้าก็แจ่มใสเลย เริ่มจะเข้าสู่ หน้าหนาวแล้วนะครับ ก็ มาดูบอนสีในหน้าที่จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ บอนสีก็ยังสดใสอยู่นะครับสดใสอยู่นะครับ ครับ นี่ก็ ศิลาหุ้มทองนะครับ ยังสดใสดีอยู่นะครับ พรหมพิมานนะครับพรหมพิมาน นะครับ เพชรเจ็ดสี นะครับลุ้นด่างนะครับ ด่างนิดเดียวนะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับ ได้หลายตัวนะครับก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆแต่สำหรับวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถาง บอนสี ที่มีชื่อว่าสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ นะครับ ต้นใบล้นกระถางแล้ว เปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วนะครับ กระถางเดิม ห้าหรือหกนิ้วนี่แหละนะครับ เป็นบอนสี เขาว่าเป็นบอนสีที่นำเข้าจากจีนนะครับ แต่น้องเขาก็มีความสวยนะครับสวยเหมือนกันไป เราไปเปลี่ยนกระถางบอนสี ช่วงปลายฝนต้นหนาวกันนะครับไปเลยครับ มาครับมาเปลี่ยนกระถางบอนสี ที่มีชื่อว่าสตรอเบอรี่สตาร์กันนะครับ ดินก็เตรียมไว้แล้วนะครับดิน ใบก้ามปูนะครับ ส่วนเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ ดินร่วนนะครับดินร่วนผสมบ้างแล้วก็มูลไส้เดือน นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะเอา ใบก้ามปูล้วนๆก็ได้นะครับ กระถางที่เตรียมไว้นะครับกระถางที่เตรียมไว้ ช่วงนี้บอนสีเราก็ เข้าสู่หน้าหนาว บอนสีเราก็จะ เริ่มพักตัว โตช้านะครับโตช้านะครับ บางท่านอาจจะนะครับเอา มี กระมัง มีกระมัง ไว้รองนะครับไว้รอง กระถาง บอนสีนะครับ ใส่น้ำรองกระถางบอนสีไว้ เพื่อ ไม่ให้บอนสีเรา พักตัวนะครับให้มีใบมีอะไร ให้เราได้ชมตลอดนะครับ ใช้กระมังใช้หรือจะเป็น ถาดรองก็ได้นะครับถาดรอง ถาดรองกระถาง นะครับ แล้วก็ ใส่น้ำ เลี้ยงไว้ตลอดนะครับก็จะ ช่วยให้บอนสีเรา ไม่พักตัวมีใบให้เราชมความสวยงามตลอดนะครับ ครับ ใส่ ดินเข้าไปในกระถาง นะครับ แล้วก็สตาร์เคิลจีนิดหน่อยนะครับสตาร์เคิลจีนิดหน่อยสตาร์เคิลจี ก็ ปุ๋ยละลายช้านะครับ นิดนึงไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ สักสี่ห้าหกเม็ดนะครับ แล้วก็เอาบอนสี นะครับ บอนสี สวยสีหวานมากเลยนะครับสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ ใบพื้นสีชมพูกระดูกสีเขียว นะครับ แล้วก็มี เม็ดสีแดงๆนะครับเม็ดสีแดงๆ นะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ นะครับ เปลี่ยนกระถางใหญ่ใหญ่ขึ้น นะครับ ลมหนาวก็ มาเรื่อยๆแล้วนะครับลมหนาวก็มาเรื่อยๆ นะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดที่มีตู้ก็ เอาใส่ตู้ไว้เลยช่วงหน้าหนาวนะครับ จะช่วยให้บอนสีเราไม่พักตัว นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับช่วงนี้บอนสีก็ ราคาอยู่หลักร้อยแล้วนะครับ ก็ น่าสะสมนะครับ ส่วนตัวที่ เทพๆแลๆของปีนี้ก็ราคายังสูงอยู่นะครับ ก็ตามกำลังเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน นะครับ กระถาง นะครับให้บอนสีนะครับ สวยงามมากนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ มาเปลี่ยนกระถางเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นะครับ สวยงามนะครับสีชมพูสดใสเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็นำมาฝากเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับ ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับสวัสดีครับ